สวัสดีค่ะ BB Honey Witch Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card Reading กันนะคะ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะคะ คือหัวข้อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาอัปเดตกันนะคะว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มี choice มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด4 choice 4ตัวเลือกนะคะ กองแรกจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่1นะคะ คนที่เลือกหลังไพ่อันนี้นะคะ มาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ กุมภาพันธ์ 2024 นะคะ จากที่เห็นพลังงานหน้าไพ่นะ เราว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ โอเคในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีประเด็นปัญหากันค่อนข้างเยอะนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการบล็อกโซเชียลกันไปนะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนเกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาทำให้คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบ มันยังมองเห็นกันได้ แต่ไม่สามารถเดินเข้าไปทักทายได้อะไรอย่างเงี้ยมันให้อารมณ์นั้นนะ บางคนอาจจะยังสามารถ มองเห็นกันได้อะมองเห็นโซเชียลกันได้อาจจะ ใช้ของคนอื่นมาส่องหรืออะไรพวกเนี้ย แต่มันไม่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเข้าไปทักทายอีกฝ่ายได้อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีประเด็นปัญหาการบล็อกกันไปนะอาจจะมีประเด็นปัญหาทะเลาะกันบางสิ่งบางอย่างมีปัญหากันบางอย่างแน่ๆในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะมีระยะทางด้วยนะ มีระยะทางด้วยโอกาสในการที่จะได้มาเจอกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนคุณกับเขาอะ มันดูยังวนเวียนกันอยู่แต่มันดูค่อนข้างมีระยะห่างนะส่วนใหญ่ความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเราว่า ไพ่ในช่วง1เดือนก่อนหน้านั้นนะมันไม่ค่อยดีนะแต่ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ในเดือนนี้ไพ่ประจำเดือนกุมภาเนี่ยมันค่อนข้างสวยเราก็เลยคิดว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของหลายๆคนนะอาจจะกลับมาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันกำลังคลี่คลายไปในตัวของมันเองปัญหาต่างๆเนี่ยมันกำลังคลี่คลายไปในตัวของมันเองนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากุมภามัน มีวันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยมั้ง มันเลยเป็นตัวแปรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะกลับมาดีกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เดือนนี้เนี่ยบางคนเนี่ยคุณอาจจะมีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ มีเวลาได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ คือคุณกับเขาอาจจะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้แน่นอนอะส่วนใหญ่คนที่เลือกกลุ่มนี้นะ แต่บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่เนี่ย ตัวเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจใส่ใจคุณดีนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาไม่สนใจคุณอะเดือนนี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะแบบว่า เหมือนเป็น feel แบบเอาของบางอย่างมาให้ หรือเป็นลักษณะที่พยายามจะเปย์บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ บางคนคุณอาจจะได้เงิน บางคนคุณอาจจะได้สิ่งของ บางคนคุณอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่างได้รับการดูแล take care ใส่ใจจากเขานะคะ อย่างที่บอกนะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณกับเขามีโอกาสจะได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ถ้าเกิดมี plan นัดกันเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย plan มันก็จะเป็นไปตามนั้น ตามที่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ จริงๆหน้าไพ่เนี้ย ไม่อยากจะอ่านไปในทางร้ายนะ จริงๆมันสามารถตีความไปอีกแบบหนึ่งได้ว่า บางคนอ่ะมันจะมีบางเปอร์เซ็นต์น้อยๆที่ คุณอาจจะมาถามถึงคนที่แบบ เขา move on ไปกับคนอื่นแล้วหรือเปล่า เขามีคนอื่นไปแล้วหรือเปล่า นะ บางคนที่เข้ามาดูกลุ่มนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแบบนี้ได้ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ได้ก็คือแบบว่าเหมือนคุณมาถามถึงคนที่เขา move on ไปจากคุณแล้วหรือเปล่า ไปเปิดตัวกับคนใหม่แล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นลักษณะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็จะเหมือน เป็น feel แบบ มันอาจจะมีบางจุดบางอย่างในชีวิตของคุณกับเขาที่อาจจะยังวนเวียนยังมองเห็นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันอยู่ อาจจะไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะโฟกัสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ คือเหมือนใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นฝ่ายที่มีการไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นอ่ะ คือเขาก็จะโฟกัสกับ ความสัมพันธ์กับคนของตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะนั้นนะคะ บางคนมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยๆที่อาจจะมาถามถึงคนที่ เขาไปเปิดตัวคนอื่นแล้วเขา move on ไปกับคนอื่นแล้วอะไรประมาณนี้ได้นะคะ โอเคสำหรับชาวกลุ่มที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์นะคะมาขอดูราศีของคุณกับเขาหน่อยค่ะ ราศีเมถุนนะ ราศีพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเลข 3 8 26 แล้วก็เลข 24 นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกลุ่มที่ 1 นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่ 2 กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 2 นะคะ คนที่เลือกหลังไพ่อันนี้นะคะ การ์ดใบนี้นะถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ย ส่วนใหญ่เลยนะ บางคนอาจจะมาถามถึงคนที่กำลังมีประเด็นปัญหากันอยู่ก็ได้ แล้วก็ อยู่ในจุดที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำท่าเหมือนอยากจะเลิกกับเราอะ เหมือนเขาทำท่าเหมือนอยากจะเลิกกับเราอะไรประมาณนี้จะมีท่าทีแบบไหนก็แล้วแต่แหละแต่พฤติกรรมของเขาอะคุณรู้สึกได้ว่าแบบเหมือนเขาอยากจะเลิกกับเราอะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะมาถามถึงคนที่จบกันไปแล้วก็ได้นะกรณีแรกอาจจะมาถามถึงคนที่จบกันไปแล้วกรณีที่2เนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งมันเริ่มมีเค้าขึ้นมาแล้วว่ามันมีเค้าโครงขึ้นมาแล้วว่าน่าจะจบกันอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่จากที่เห็นหน้าไพ่เนี่ย ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะในกรณีของคนที่จบกันไปแล้วนะคะจบกันไปแล้วเนี่ยเราว่าถ้าจบกันไปแล้ว มองว่า มันมีไพ่สื่อสารขึ้นมาอยู่คุณกับเขาอาจจะยังสอดส่องโซเชียลกันได้ในกรณีที่จบกันไปแล้วนะอาจจะยังสอดส่องโซเชียลกันได้อาจจะยังสามารถติดต่อกันได้บางคนเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะยังมีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่มีการทักทาย say hello กันอยู่นะคะยังเห็นว่าคุณกับเขายังมีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่บางคนถ้าเกิดจบกันไปแล้วอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ว่าเดือนนี้เนี่ย เขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็คือแบบว่าเหมือนกลับมาคุยกับเราเฉยๆอะ ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นกรณีของคนที่จบกันไปแล้วเนี่ย step แรกถ้าเกิดเขาเพิ่งจะมาหาเราอะคือเขาไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรในความสัมพันธ์นะเขาแค่แบบอยากกลับมาคุยเฉยๆ แต่ยังไม่ได้วางแผนเอาไว้ในอนาคตว่าแบบจะคบกันไหมอะไรยังไงเพราะว่า มีความเป็นไปได้ว่าคนที่จบกันไปแล้วเนี่ยเขาจะติดต่อมาหาคุณใหม่ในเดือนนี้แล้วก็ คุณต้องไปเช็คนะว่าเขาอะตอนที่เขากลับมาติดต่อกับคุณอะเขามีคนอื่นด้วยหรือเปล่าเพราะจากที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยไพ่มันก็เตือนขึ้นมาว่าถ้าเกิดคนที่มีประเด็นปัญหาจบกับคุณไปแล้ววนกลับมาใหม่ในความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ เราว่ามันอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่อาจจะอยู่ในจุดที่กำลังมีช้อยกำลังมีตัวเลือกอยู่อะไรประมาณนี้ นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะยังค่อนข้างมีระยะห่างอยู่นะคะจากที่เห็นหน้าไพ่นะยังไม่เห็นว่าในกรณีของคนที่จบกันไปแล้วอะยังไม่เห็นว่าติดต่อมาแล้วคุยกันแล้วจะกลับมาคบกันหรือเปล่าจากที่เห็นหน้าไพ่อะ ยังไม่ชัดนะว่าจะคบกันไหม จริงๆไพ่มันก็ตีขึ้นมาว่า ถ้าเกิดเคยคบเป็นแฟนแล้วนะ เราว่าในอนาคตข้างหน้ายังมีโอกาสจะกลับมาคบกันอยู่แต่รอบนี้ไพ่มันยังขึ้นมาไม่ชัดว่าจะได้กลับมาคบกันในเดือนไหนแต่ในอนาคตมีเปอร์เซ็นต์ได้กลับมาคบแต่ไม่ใช่ในระยะ ใกล้ๆนี้แน่นอน รอบนี้ที่เขากลับมาเนี่ยเขาน่าจะกลับมาแบบ เหมือนเช็คเรตติ้งอะ กลับมาเพื่อ เก็บเราเอาไว้เป็น choice เก็บเราเอาไว้เป็นตัวเลือก กักเราเอาไว้เป็นคนคุยก่อนอะไรประมาณนี้จะเป็นลักษณะนั้นนะคะบางคนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีหลายๆบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะ บางคนเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า อีกกรณีหนึ่งนะมีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนนะซ้อนแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนอาจจะคุยเยอะคุยซ้อนบางคนอาจจะแบบ ซ้อนจริงๆอ่ะแบบมีมือที่3เข้ามาจริงๆแล้วก็ เหมือนมีประเด็นปัญหาเหมือนทะเลาะกันแล้วด้วยนะบางคนนะคะ ก็เห็นว่าถ้าเกิดคุณกับเขามีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3การคบซ้อนอะไรแบบนี้กันอยู่เนี่ยคิดว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีระยะห่างกันนะมันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ คุณรู้สึกว่าก็เดิมๆอ่ะคุณก็ยังปกติเดิมๆแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ได้พยายามอะไรในความสัมพันธ์เหมือนคุณก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไปแล้วก็ อาจจะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามมีระยะห่างกับเขาด้วยเพราะรู้สึกว่าเขาไม่ยอมเลือกอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะนั้นนะคะก็ ยังเห็นว่าในกรณีของรักซ้อนเนี่ยมันก็ยังอีลุงตุงนางแบบนี้อยู่นะแล้วก็ถ้าเกิด เคยมีประเด็นปัญหาเคยทะเลาะกันเรื่องนี้มาแล้วในอนาคตก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันอีกในประเด็นปัญหาเรื่องนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกลุ่มที่2นะ โอเคสำหรับสถานการณ์เดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะชาวกลุ่มที่2นะเดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยค่ะ ราศีธนูนะ ราศีกัน ราศีมีน แล้วก็ ราศีกุมนะคะเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข9เลข6เลข12แล้วก็เลข11นะคะโอเคนะเดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่3กันค่ะ สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่3นะคะคนที่เลือกหลังไพ่อันนี้นะคะนี่อันนี้นะ มา <coughs> ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบางคนอาจจะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ มีระยะทางห่างไกลกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศ บางคนอาจจะอยู่ ต่างจังหวัดนะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางนะคะ แล้วก็เหมือนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางอะ มันดูแบบพอมีระยะทางห่างไกลกันขึ้นมา มันดูไม่ค่อยสนใจใส่ใจกันสักเท่าไหร่ คุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเอื่อยๆ รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหา ค่อนข้างบ่อย อาจจะ มีการเทนัดกันค่อนข้างบ่อยก็ได้ หรืออาจจะแบบ รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากอีกฝ่ายนะ บางคนคุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เขาเป็นบุคคลที่มีกิจกรรมในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะ มีสิ่งสำคัญในชีวิตของเขาที่เขาจะต้องทำค่อนข้างเยอะนะ จนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้โฟกัสมาที่เราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนั้น บางคนอาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้อาจจะเงียบๆกันไปหรือเปล่านะ เงียบๆกันไปไม่ค่อยได้พูดคุยกัน หรืออาจจะเงียบแบบเงียบไปเลยนะ สำหรับคนที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรกัน แล้วก็เงียบๆกันไปนะ เราว่าเดือนนี้มีความเป็นไปได้ว่า อีกฝ่ายนึงอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ใหม่ ถ้าเกิดกลุ่มนี้ คุณกำลังรอคนเก่าๆอยู่ หรือรอการติดต่อจากอีกฝ่าย รอการ take action จากอีกฝ่ายนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเดือนนี้เขาก็จะพยายามติดต่อมาหาคุณเอง บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะที่เขาจะพยายามเดินทางมาหาคุณเอง ถ้าเกิดมันไม่ไกลมากนะ ถ้าไม่ไกลมาก ถ้าอยู่ไม่ไกลมาก เขาจะเดินทางมาหาคุณเอง คุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้เจอกันในเดือนนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะคือเดือนนี้ อีกฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะมีกิจกรรม มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาที่เขาจะต้องไปทำนะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเหมือนกิจกรรมที่เขาทำหรืองานที่เขาทำอะมันทำให้คุณไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเดือนนี้หรือบางช่วงเขาจะมีเวลาให้เราไหมนะอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ บางคนถ้าเกิดอยู่ไม่ไกลกันมาก มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะ มีโอกาสที่จะได้มาเจอกัน แล้วก็มีโอกาสที่เดือนนี้บางคนคุณกับเขาอาจจะได้มีเซ็กกันนะ เพราะว่าตำแหน่งเดือนกุมภานี่ก็ขึ้นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเซ็กนะ ก็เลยคิดว่า เดือนนี้บางคนอาจจะแบบ มีโอกาสได้แบบ skinship กันได้อยู่ใกล้ชิดกันนะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนอยู่ไกลกันมาก ในกรณีของคนที่อยู่ไกลกันมาก แบบคิดว่ายังไงก็ไม่ได้เจอกันแน่ๆ อะไรประมาณเนี้ย เราว่าเขาก็ยังทำตัวปกติกับคุณนะ เผลอๆก็อาจจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันไม่สามารถมาเจอกันได้ด้วยความที่บางคนมันไกลกันเกินไปจนไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันอะ ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่า ในระหว่างที่คุณกับเขาห่างกันไป ห่างกันอยู่เนี่ยในเดือนนี้คุณต้องเช็คดีๆว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าหรือบางคนมันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ คุณห่างกับเขามากอะไกลกับเขามากอะคุณก็มีคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ โอเค โดยรวมๆนะเราว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็ดีนะจากที่เห็นหน้าไพ่มันก็ดีคือเขาก็ ทำตัวน่ารักอยู่ก็ยังน่ารักอยู่จากที่เห็นหน้าไพ่ยังทำตัวดีนะคะโอเคสำหรับชาวกลุ่มที่3ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยนะว่าจะเป็นอย่างไรราศีมีน ราศี สิงห์ ราศีตุลแล้วก็ ราศีพฤษภนะคะเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข12เลข5เลข7แล้วก็เลข2นะคะโอเคสำหรับชาวกลุ่มที่3ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่4กันค่ะ สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่4นะคะคนที่เลือกหลังไพ่อันนี้นะคะมา ถามว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มันอาจจะสลับกันได้นะเราว่ามันตีได้2แบบซึ่ง2แบบในที่นี้มันอาจจะสลับเรื่องราวกันนะคะกรณีแรกนะบางคน คุณกับเขาอาจจะเพิ่งมีสถานะที่ชัดเจนกันมาได้ไม่นาน หรือความสัมพันธ์นี้มันมีการกระทำอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ที่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแฟน อันเนี้ยแฟนไม่ใช่เพื่อนพี่น้องไม่ใช่แค่คนคุยอันเนี้ยคือ feel คนรัก feel แฟน เป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันบางคนไกลกันถึงต่างประเทศเลยนะบางคนไกลกันถึงต่างประเทศเลยนะคะ เหมือนเป็น feel แบบ การจะมาเจอกันการที่จะมาอยู่ได้ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากนะ บางคนเนี่ยถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะต่อให้เป็นแฟนกันแต่ส่วนใหญ่กลุ่มนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อาศัยอยู่ร่วมกัน ส่วนใหญ่คุณอาจจะอยู่กันคนละที่ทำงานกันคนละที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ต่างประเทศอะไรก็ว่าไปนะคะ เราว่าเดือนนี้เนี่ยในกรณีนี้เนี่ย เดือนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันนะจากที่เห็นหน้าไพ่อะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนคุณกับเขาต่างคนต่างอยู่อะต่างคนต่าง มีชีวิตเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กันก็จริงแต่คุณกับเขาอยู่กันคนละที่นะ แต่การอยู่กันคนละที่ในที่นี้มันก็ไม่ได้ทำให้ คุณรู้สึกทุกข์ใจหรืออะไรนะจากที่เห็นหน้าไพ่อาจจะรู้สึกเสียดายบางโอกาสที่แบบเราไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้แต่มันไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นมาจากที่เห็นหน้าไพ่อะ ถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคิดว่าเดือนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือโดยปกติแล้วคุณกับเขาอยู่คนละที่กันอยู่แล้วไม่มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว นะคะ นะเราว่าเดือนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเขาก็ยังค่อนข้างรักคุณนะเขาก็ยังค่อนข้างโฟกัสมาที่คุณอยู่ยังรู้สึกรักรู้สึกดีๆกับคุณอยากเจอคุณอยากอยู่ใกล้ๆคุณอะไรเงี้ยแต่ด้วย ปัจจัยบางอย่างอะมันทำให้คุณกับเขาแบบ รัก ยังรักกันอยู่แต่ก็รักในแบบที่ ต่างคนต่างอยู่กันแบบเนี้ย จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอีกกรณีหนึ่งเนี่ย บางคนเนี่ย มาถามถึงคนเก่าแบบเก่า เราตีระยะเวลาไม่ได้ว่าเก่าในลักษณะเก่าขนาดไหนอะ ตีไม่ได้ว่าเก่าขนาดไหนแต่มันนานมากพอที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีการไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้ว ในกรณีที่คุณมาถามถึงคนที่ เขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นแล้วเราว่า สิ่งที่เราจะบอกคุณก็คือเขาอะยังรักยังอยากจะกลับมาหาคุณอยู่ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เขาจะมีคนอื่นไปแล้วก็ตาม นะ และเดือนนี้เขาก็ยังรักยังรู้สึกดีๆกับคุณยังอยากเจอคุณยังอยากติดต่อยังอยากพูดคุยกับคุณ อยู่นะคะแล้วก็ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นไปแล้วรักกับคนอื่นไปแล้วแต่เขายังสนใจคุณอยู่ มากๆ เพราะเขารู้สึกว่า ชีวิตคุณหลังจากไม่มีเขาเนี่ยมันดีเหลือเกิน เป็นลักษณะนั้นนะคะเขายังรักเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ถามว่าเขารักคนของตัวเองไหมรักคนใหม่ของเขาไหมเขาก็รักนะแต่เขาก็รู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์คุณน่าดึงดูดอะ คุณน่าสนใจกว่าคนที่อยู่ข้างกายเขาอะว่าง่ายๆ ประมาณนั้นนะคะจากที่เห็นหน้าไพ่นะ โอเคถ้าเป็นในกรณีที่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่มีการไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วเนี่ย เราว่าคนที่ยังอยู่เป็นโสดคนที่ยังอยู่คนเดียวก็ยังแฮปปี้กับชีวิตตัวเองนะดูไม่ได้สนดูไม่ได้แคร์อะไร ดูแฮปปี้กับชีวิตตัวเองดีดูสบายกับจุดที่ตัวเองยืนอยู่ นะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ โอเค สำหรับชาวกลุ่มที่4ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยนะว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้าง ราศีกัน ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ ราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข6 25เลข3แล้วก็เลข7นะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกลุ่มที่4นะถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะต่อไปก็จะพยายามอัพคลิปให้ดูกันทุกๆสัปดาห์นะคะจะพยายามทำนะคะโอเคนะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ